สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม อี พี ที่ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ อี พี ที่ สี่ห้าหนึ่ง นะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆมานำเสนอ ยี่สิบแปด รายการนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ ถึงรายการที่ ยี่สิบเอ็ด รายการละ สองร้อย บาทนะครับ รายการที่ ยี่สิบสอง ถึงรายการที่ ยี่สิบแปด เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ สามร้อย บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก แปด ไลน์ ไอ ดี นะครับ ใช้เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ห้า นะครับ สนใจพระองค์ไหนนะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มครับ มาเริ่มมาที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ หลวงพ่อเงินจังหวัดพิจิตรนะครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับ พระซุ้มกอเนื้อดินนะครับ พระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรนะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับพี่ ใส่ตลับมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเนื้อมันๆเลยนะครับพี่ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆนะครับ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ ปีพศนะครับพี่ สองสี่หกศูนย์นะครับ เก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่ หลังหนังสือนะครับ เลี่ยมกรอบเก่ามาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ เนื้อว่านเก่าๆเนื้อมันๆเลยนะครับพี่ หลวงพ่อทวดพระนิรันตรายนะครับ ต่อไปรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับพี่ ตรงแขนซ้ายมีเม็ดไข่ปลานะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเนื้อพุนๆนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ พระกุเก่านะครับพี่ เนื้อชินตะกั่วนะครับ เก่าไม่ทราบที่นะครับ เนื้อชินเก่าๆเลยนะครับ มีคราบกุนะครับพี่ ต่อไปรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์พระล่ำๆเลยนะครับพี่ เนื้อโลหะนะครับ เนื้อเหลืองทองอร่ามเลยนะครับ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับสมเด็จเก่านะครับ เนื้อแตกลายงานะครับ เนื้อนวลนวลอมเหลืองนะครับ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับ เหรียญหล่อโบราณเก่านะครับ เก่าไม่ทราบที่นะครับพี่ เหรียญเก่าๆเหรียญสึกๆนะครับ เนื้อโลหะเนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับ ด้านหลังโรยแร่นะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ องค์พระหล่อล่ำเลยนะครับพี่ มีเม็ดไข่ปลานะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะครับ สมเด็จเก่านะครับ พิมพ์ฐานแซมนะครับพี่ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ มีมวลสารนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ คุกลักปิดทองนะครับพี่ หลังแบบนะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ องค์พระหล่อๆล่ำๆนะครับพี่ เนื้อโลหะลงรักนะครับ มีคราบลักนะครับพี่ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ พระขุนแผนเนื้อดินนะครับ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ ใส่ตลับมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับ เหรียญเสมาเล็กหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ หลังยันนะครับพี่ สวยคมนะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะครับ เหรียญหลวงพ่อโกะนะครับพี่ หลวงพ่อโกะซ้อนมอเตอร์ไซค์นะครับ ปีพศนะครับสองห้าสามสี่นะครับ หลังยันนะครับพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ ใต้ฐานตัวทอนะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับพี่ หลังหนังสือนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไป่นะครับ หลวงพ่อไป่วัดกำแพงนะครับ เนื้อโลหะเก่าขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆเลยนะครับ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับ พระกิ่งหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับพี่ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ มีเสียงกิ่งนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับ เหรียญหลวงปู่มั่นนะครับ หลังยันนะครับพี่ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ สวยๆคมๆเลยนะครับ พระดีปีลึกนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ เนื้อโลหะเก่าขึ้นสนิมเขียวนะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยนะครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ พระปิดตาหล่อโบราณนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยนะครับพี่ เก่าขึ้นสนิมเขียวนะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับ พระนางพญาไม้งิ้วดำแกะนะครับ ด้านหลังจานยันนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ สมเด็จหินหยกแกะนะครับ เนื้อใสๆเลยนะครับพี่ เนื้อมันๆเลยนะครับ หินหยกแกะเก่านะครับพี่ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ เหรียญองค์พ่อจตุคามนะครับพี่ เหรียญองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ เนื้อเปียกทองคำนะครับ สวยๆคมๆเลยนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ก็ครบทั้ง ยี่สิบแปด รายการแล้วนะครับ ดูแลชอบหรือถูกใจตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ